สนใจ
ครับ
อยากเป็นแฟนผม
นั่นเอาละบ่เฮ้ย ยุ่งละบ่เฮ้ย
สมัครได้นะครับ
อ๋อแล้ว อันนี้ก็น่าจะอยู่ได้แหมประมาณบ่เกิน 6 เดือนนะครับเนี่ย ท่านก็เอาไปเข้าเหีย สมาชิกพ่อง ยูเนียนพ่องนะครับเนี่ย ทำประกันนะครับ ท่านก็จะได้ส่วนตรงนั้นไป <laughs> ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ FC ที่รักทุกท่านนะครับ
ครับ สวัสดีปีใหม่นะครับ
สวัสดีปีใหม่นะครับ
ปี๋กระต่าย
ครับ ซึ่งวันนี้นะครับเป็นวันแรกนะครับ วันที่ 1 นะครับ มกราคม 2565 นะครับ
66 65 เหียง
ครับผม
โอ้ย ควาย
2566 เนี่ย 2565 นั่นก็คือล่วงเลยมาแล้วนะครับ อันหยังตี้บ่ดีนะครับ ก็ทิ้งไว้กับปี๋แล้วนะครับ ปี๋นี้นะครับ วันที่ 1 ปี๋ใหม่ เริ่มต้นใหม่นะครับ ขอหื้อชีวิตนะครับ ทุกท่านนะครับ หื้อพบเจอนะครับ แต่ความสุขความเจริญนะครับ
ครับ
ขอหื้อปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับ
ครับ
ก๊าขายอะหยังนะครับ
ก็หื้อร่ำรวยร่ำรวยนะครับ
ร่ำรวยร่ำรวย
ปี๋ใหม่แล้วครับ
ปี๋ใหม่แล้วนะครับ
ครับ
ขอหื้อทำธุรกิจอะหยังนะครับ หื้อพบเจอแต่ผลสำเร็จนะครับ ประสบแต่ผลสำเร็จนะครับ
ครับ
วันนี้นะครับ ก็เป๋นวันดี
ครับ
วันพูกก็เป๋นวันดีนะครับ
มันตึงดีตึงวันนะครับ
วันฮือ
ดีตึงวันนะครับ
ก็เป๋นวันดี แหมวัน แหมวันฮือ
วันต๋ายแล้วครับ
มันก็เป๋นวันดีเหมือนกั๋นนะครับ
ผมอู้เล่นมาแล้วนะครับ
เพราะว่า จันทร์ อังคาร พุธ พฤหัส ศุกร์ เสาร์ ติ๊ด เป๋นวันดีทุกวันละครับ
ครับ
12 เดือนก็เป๋นเดือนดีเหมือนกั๋นหมดนั่นแหละครับ มันอยู่ตี้ความสามารถนะครับ
มันอยู่ตี้เฮาครับ
อยู่ตี้ความสามารถของคน อยู่ตี้ความขยันของคนนะครับ ว่าจะทำหื้อชีวิตเฮาเจริญก้าวหน้าไปได้อย่างใดนะครับ ถ้าขี้คร้านนะครับ ก็ไปโต้ษวัน โต้ษเดือน โต้ษปี๋ มันก็บ่ถูกอะครับ
โต้ษตั๋วเก่าแน่นอน
ต้องโต้ษตั๋วเก่านะครับ บ่ใจ้ว่าปี๋นี้ ปี๋แล้วผ่านมาแล้ว เอาเมียเก่าไปขว้าง เซาะหาเมียใหม่ อย่างอี้ก็เข้าท่ากะครับ เข้าท่าเหรอ
เข้าท่าครับ ผมยังบ่มีเมียเตื้อครับ เลิกกั๋นได้ไป 10 กว่าปี๋แล้ว
อ๋อ
ได้เซาะใหม่ครับ
อ๋อ ก็เซาะใหม่
ใครสนใจ
ครับ
อยากเป็นแฟนผม
นั่น เอาละบ่เฮ้ย ยุ่งละบ่เฮ้ย
สมัครได้นะครับ
อ๋อแล้ว อ๋อ ครับผม ใผนะครับ ตี้จะสมัครนะครับ ผมจะมีรายละเอียดนะครับ หื้อกรอกนะครับ อันนี้ก็น่าจะอยู่ได้แหมประมาณบ่เกิน 6 เดือนนะครับเนี่ย ท่านก็เอาไปเข้าเหียสมาชิกพ่อง ยูเนียนพ่องนะครับเนี่ย ทำประกันนะครับ ท่านก็จะได้ส่วนตรงนั้นไป <laughs> ครับผม ครับผม อู้เล่นกั๋นบ่ได้เนอะ
ครับ
เดี๋ยวจะบ่ได้ทำเมนูเหียละ บ่าเดี่ยวนี้มาแนะนำเมนูนะครับ วันนี้ผมจะมาทำนะครับ ปลาอินทรีทรงเครื่องนะครับ
ครับ
อันนี้เป๋นสูตรของผมนะครับ ตี้แม่เปิ้นทำหื้อกิ๋นนะครับ ตั้งแต่น้อย เดี๋ยวเรามาลงมือทำกั๋นเลยนะครับ ติดตามชมได้เลยครับผม
ครับผม มาชิมด้วยกันนะครับ สวัสดีปีใหม่ครับ
มีน้อยเดียวไปกวนเปิ้นไหม
อู้ไป
เอาอู้ไป
สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ
สุขสันต์ทุกคนนะครับ ขอให้โชคดีนะครับ
ครับ
บ๊ายบายครับ